เรียนรู้ออนไลน์ by ครูสวัสดีครับ พบกับครูเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับเคสนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเคสที่ติดยืนยัน 2 ชั้นนะครับนะ หลังจากที่เราส่งเอกสารนะครับในการยื่นเพื่อปลดล็อก 2 ชั้นนะครับ ถ้าปลดล็อกผ่านนะครับ มันจะมีรหัสผ่านแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับนะเราก็จะมีอีเมลนะครับขึ้นมาให้แบบนี้นะครับนะ ถ้าเรากดยืนยันนะครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับนะ เพียงแค่ส่งมาเฉยๆนะครับนะ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับลองกดดูนะครับ กลับเข้าสู่บัญชีของคุณนะครับ ปกติถ้ากดเข้าไปปั๊บนะครับ นี่มันจะให้เราบันทึก เพื่อที่จะรีรหัสผ่านใหม่นะครับนะ เราก็ดำเนินการกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับนะ จากนั้นนะครับมันจะเป็นขึ้นเบอร์ 2 ชั้นให้เรานะครับ ให้เรากดคำว่าไม่ครับ จากนั้นเปิดทำการปิดนะครับ ยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ เพื่อเป็นการปิดยืนยันนะครับนะ เราก็สามารถกดตกลงนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเข้าใช้งาน Facebook ได้เลย นะครับนะดำเนินการต่อครับ ตอนนี้รอระบบรีรหัสผ่านนะครับนะ ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า Facebook เราติดยืนยันนะครับ ติดยืนยันนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งเอกสารนะครับ หรือไม่ก็สามารถที่จะกดแสดงความคิดเห็นหรือว่ารับรหัสผ่าน จากอีเมลได้เลยนะครับนะ ผมจะเลือกเป็นรับรหัสผ่านนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะส่งรหัสผ่านนะครับ ไปยังอีเมลตัวนี้นะครับนะ ต้องเป็นเมลที่เราสามารถเข้าได้นะครับ ถึงจะสามารถรีรหัสผ่านได้นะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นขั้นตอนอื่นได้นะครับ หรือว่าจะเป็นขั้นตอนในการ ส่งรหัสผ่านนะครับ ไปยังอีเมลนะครับ ถ้าไม่ได้ก็หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เคยเข้า Facebook นี้มาก่อนนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับนะ เราสามารถเลือกวิธีอื่นได้นะครับ หรือว่าจะส่งรหัสผ่านนะครับ ไปยังอีเมลของเพื่อน หรือว่าจะส่งรหัสผ่านไปยัง Facebook ของเพื่อนนะครับ เพื่อทำการรีรหัสผ่าน อันนี้ก็สามารถเข้าได้นะครับนะ ก็มีขั้นตอนตามนี้นะครับ ก็สามารถลองทำดูได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ติดยืนยัน 2 ชั้นนะครับ ส่งเอกสารครบแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะรีรหัสผ่าน แล้วก็สามารถเข้า Facebook ได้เลยนะครับ